สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเริ่มเหนื่อยแล้วครับท่านถามว่าเหนื่อยเรื่องอะไรจ๊ะโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ของฟ้าฝนนั้นก็ใกล้ที่จะตกขึ้นมาขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าผ้าที่ตากไว้นั้นจะได้เก็บหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็ต้องขอเตือนท่านทั้งหลายนะครับให้ระวังฝนฟ้าไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวรู้สึกว่าถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้พายุจะมาถึงวันที่เท่าไหร่แล้ววะเห็นตอนแรกบอกวันที่5นะครับท่านผู้ชมอันนี้รู้สึกว่าจะมาอีกต่อเนื่องหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามโดยสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมหลายต่อหลายเรื่องกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของบรรยากาศของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์บรรยายงานวันต้านการคอร์รัปชันย้ำผู้นำต้องมาด้วยความโปร่งใสนะครับท่านผู้ชมโดยโปร่งใสที่ว่านี้ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไปยึดอะไรมานี่มันถือว่าโปร่งใสหรือเปล่านั้นไม่มีเขียนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์โดยกระแสของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นี้รู้สึกว่าจะเป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับหลังจากที่แต่งชุดประจำชาติหรือว่าชุดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าชุดอาหรับนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่อาหรับลาตีแต่อย่างใดก็ส่งผลให้มีประชากรบางส่วนเดือดครับท่านถามเดือดมากแค่ไหนจ้าก็ได้ออกมาบอกเนี่ยชัชชาติอย่างงู้นชัชชาติอย่างนี้อะไรโอ้ยวุ่นวายไปหมดนะครับท่านผู้ชมโดยสุดท้ายนี้ชัชชาติวันนี้นี่เลยออกขอโทษมาแล้วแต่งชุดซาอุทำเข้าใจผิดยันพุทธเต็มที่แต่มีสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีคนไปยื่นครับท่านแล้วคนที่ไปยื่นเป็นใครดูแล้วเอ๊ะตอนแรกหน้าคุ้นๆไว้เนี่ยสรุปคือไปค้นข่าวมานะครับท่านผู้ชมเจอเคยปีนเสามาประมาณ2หนแล้วตั้งแต่ปี61แล้วถ้าจำไม่ผิดอีกรอบนึงนั่นก็ปี64จากปีนเขาเสร็จแล้วไปอย่างไรต่อไปปีนเสานะครับท่านผู้ชมเสาขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็ได้ทำการไปปีนเขาครับท่านไปคดีน้องชมพู่นะครับท่านผู้ชมไปเรื่อยเลยทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านโดยเจ้าเดิมเจ้าเก่ามาแล้วเว้ยเฮ้ยพระครูประหลัดปีนเสาขึ้นไปนั่งปฏิบัติธรรมไลฟ์สดบอกชาวโลกด้านล่างมันวุ่นวายโดยวุ่นวายจริงๆนะครับท่านผู้ชมโดยรู้สึกว่าใช้เจ้าหน้าที่ในการเกลี้ยกล่อมนั้นรู้สึกว่าเป็นเวลา20กว่าชั่วโมงนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มายื่นเรื่องนะครับท่านผู้ชมคนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านแต่ที่แน่ๆวีรกรรมอะไรนี้ได้ขุดออกมาบางส่วนนะครับท่านผู้ชมโดยปีนเสาก็ทำมาแล้วปีนเขาโหนเรื่องน้องชมพู่ก็ทำมาแล้วและอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ชั่วนาตาปีผ่านมานะครับท่านผู้ชมตอนนั้นจำรายการไม่ได้แต่ว่าเป็นช่อง3ที่มีคุณไก่ภาสิทธิ์ในการสัมภาษณ์พระรูปนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีการร้องเรียนมาจากชาวบ้านนั้นเนี่ยบอกว่าวัดนี้มีการสั่งหมูกระทะมากินด้านพระนี้ตอบว่าอย่างไรพระปีนเสาก็บอกสั่งหมูกระทะมากินก็ทำได้มาแล้วบอกกินได้ก็ไม่ผิดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะครับท่านผู้ชมบอกว่ากินได้นะเนี่ยสั่งหมูกระทะมาได้เพราะถ้าเกิดสมมติคนเป็นโรคกระเพาะพระเป็นโรคกระเพาะอะไรนั้นก็จำเป็นต้องกินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สร้างความงุนงงให้กับชาวบ้านไม่หยุดยั้งตอนแรกก็นึกว่าใครอ๋อ ที่ไหนได้ครับท่านพระปลัดนะครับโวยชัชชาติแต่งชุดอาหรับก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมปีนเสาก็ทำมาแล้วปีนเขาก็ทำมาแล้วด้วยหมูกระทะก็สั่งมากินรอบเย็นแล้วด้วยก็ต้องเล่นดีๆข้ามผ่านไปก่อนโดยการแต่งกายแค่นี้มันก็เป็นปัญหาเรื้อราคาราคาซังได้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้เราต้องโยงไปยังพลเอกประยุทธ์หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีการแต่งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นการเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงการไปเป่านกหวีดเมื่ออดีตชาติเมื่อปี57นั้นแล้วมันยังไงโดยตอนนี้เพื่อไทยครับท่านสอที่จะคารากระสังหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยกระแส ต้านนั้นมาอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมปมที่จะส่งนางนิชาอะไรสักอย่างหนึ่งอดีตกปปสลอดช่องเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหาส่งมาทำไมส่งมาลงสสสมุทรสาครน่าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเขตแม่กองอะไรประมาณนี้โดยคู่ต่อสู้นั้นก็คือคุณรังสีมารอดรัศมีนะครับประชาธิปัตย์แต่ถ้าเกิดท่านจำไม่ได้นั้นคนที่ลากเก้าอี้นั้นนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือคุณรังสีมาโดยถ้าเกิดรอบนี้ส่งคนนี้ลงนี้น่าจะได้นะครับท่านผู้ชมแต่ได้ที่ว่านี้ไม่รู้ว่าประชาธิปัตย์จะได้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมกระแสมันก็วุ่นวายวกวนไปหมดโดยมีคำถามตั้งมาหลายอย่างนะครับว่าเอ๊ะมันเหมาะสมแล้วหรือเปล่านะเนี่ยโดยเมื่อ 7-8 ปีก่อนนั้นเป่านกหวีดไล่ยิ่งลักษณ์สู่ตอนนี้ดันมาดันเข้าเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมเราก็นึกว่าเป็นสสมาก่อนมาหลายสมัยแล้วสุดท้ายมันยังไงไม่เคยได้เป็นสสสักสมัยนะครับท่านผู้ชมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่แรกครับท่านเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเพื่อไทยคิดยังไงถึงส่งนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแต่ที่แน่ๆทัวร์ลงเดือดไม่หยุดยั้งบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหันก้าวไกลแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยไม่เป็นไรนะเราต้องให้อภัยกันนะเขากลับตัวกลับใจแล้วบางคนก็บอกเดี๋ยวกูจะไปเสรีรวมไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยจับตาแต่ไม่ต้องจับยายนะครับท่านผู้ชมเพราะนี้จับตาเป็นการบอกให้ฟังเฉยๆศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเรียกนัดถกพิเศษ8กันยายนนี้ซึ่งเมื่อวานนั้นจำผิดนะครับว่าวันที่8นั้นคือวันพุธไม่ใช่โดยวันพุธทุกวันพุธนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุมต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมส่วนวันพฤหัสที่8กันยายนนี้ปมคดี8ปีประยุทธ์เนี่ยลุ้นจะได้อยู่ต่อหรือว่าจะไปครับท่านหลังจากที่ศาลมีมติให้ประยุทธ์นี้ส่งคำร้องนะครับในภายใน15วันแต่ประยุทธ์นั้นส่งเร็วอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่ากลัวจะ ไม่ได้นั่งนายกต่อหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจส่วนทางด้านตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างจ้าสำหรับพรรคเพื่อไทยโดนกระหน่ำทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเราก็จะบอกให้ใจเย็นก็ไม่ดีนะเนี่ยเพราะอะไรเพราะหัวใจเย็นไม่ไหวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมส่งนกหวีดลงนี้โดยเพื่อไทยแน่ประยุทธ์โชว์สปิริตลาออกเยอะไม่ต้องกลัวด้านประวิตรแซงหน้าเชื่อนายกคนใหม่ดีกว่าครับท่านอันนี้ก็มาจากคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออย่างรุนแรงเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยประยุทธ์นะเนี่ย ตอนอยู่เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมตอนศาลสั่งให้หยุดชั่วครู่ชั่วยามนั้นประวิตรก็ได้ทำการออกมาเฉยแฉนะครับท่านผู้ชม เฉิดฉายกันเลยทีเดียวจากแต่ก่อนนั้นเดินเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านผู้ชมสู่ตอนนี้ หน้าตั้งไหลตรงนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้มีภาพออกมานะเนี่ยตอนไปเยือนกระบี่แล้วมันยังไงภาพเป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้แล้วมันยังไงโดยนายชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์รัฐมนตรี DES ซึ่งมาแทนบีพุทธิพงศ์หลังจากเป่านกหวีดร่วมกับนายสุเทพแล้วก็โดนศาลตะเพิดจากการเป็นรัฐมนตรีไปนั้นก็ได้บอกว่ามันเป็นมุมกล้องพลเอกประวิตรนั้นกำลังกระพริบตานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านวันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมลูกหยีเพราะว่าตอนนี้นั้นมันก็มีอยู่แค่นี้เอาไว้วางไว้เป็นตัวโชว์แล้วก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มครับถามเนี่ยจะเอามาวางเพื่ออะไรไอเราก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรก็เลยต้องตอบว่าเอามาขายเลยต้องวางไว้แบบนี้แล้วถ้าไม่เอาไว้วางแบบนี้ก็จะไม่มีคนเห็นแล้วเว้ยเฮ้ยไอคนที่ถามนี่มันก็ แม่มึงเอ้ยแปลกอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ สั่งลูกหยีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเราตั้งเป้าว่าภายใน1 เดือนจะหมดหรือเปล่าวะเนี่ยที่ทำกันไว้สรุปที่ไหนได้1 วันครึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกแถลงการไปแล้วนั้นก็หมดทันทีทันควันกันเลยทีเดียวก็ต้องขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นี้ก็ยังคงโดนจับผิดอย่างไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เรื่องการปิดสวิตช์สวต่างๆนานานั้นจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้นายคำนูนสิทธิสมานครับท่านหนึ่งในสวเอาด้วยปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกลั่นไม่มีเหตุผลให้อยู่แล้วโดยคำนูนสิทธิสมานสวลอดช่องเอาด้วยเว้ยเฮ้ยปิดสวิตช์โหวตนายกตามร่างรัฐธรรมนูญมาตรา272ด้านสมชัยศรีสุทธิยากร272 ของสมชัยลั่นไม่มีเหตุผลให้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าไม่มีเหตุผลให้อยู่นี้คือไม่มีเหตุผลให้อยู่ในการเลือกนายกแล้วหรือว่าประยุทธ์ไม่ควรอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเราต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยบทเฉพาะกาลของสวนี้มีอยู่แค่5 ปีนะครับท่านผู้ชมและการเลือกตั้งรอบหน้านี้ถ้าเกิดออกมาปี66นี้มันจะนับอย่างไรวะเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดโหวตนั้นมีสิทธิ์โหวตได้อีก1ครั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าโดยมี250สวอยู่ในมือแล้วแต่ว่าตอนนี้นายสมชัยศรีสุทธิยากรนั้นอดีตกกต.ตอนนี้ไปอยู่ร่วมกับวีรบุรุษนาแกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถามมีเรื่องอะไรบอกได้ออกบอกมาฟันธงนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยน่าจะมีสวไม่เกิน40คนหรอกที่เอาด้วยในการที่จะโหวตไม่ให้อะไรว่าสวเลือกนายกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมลาดไม่ไปไล่ไม่ลงกูก็ไม่รู้ว่าจะทำผือดีครับท่านส่วนตอนนี้มาที่สถานการณ์ที่ลุงตุงนางสังขยานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ประยุทธ์เว้ยเฮ้ยหลังจากถูกพักงานนี้ก็ส่งผลให้พลเอกประวิตรนั้นเฉิดฉายไม่หยุดยั้งนะเนี่ยแล้วก็บางคนก็ถามน้องหนูหันไปเชียร์ประวิตรแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้บอกเล่าตามข่าวเว้ยเฮ้ยโดยหาข้อติยากนะครับท่านผู้ชมนอกจากเดินเต้นนกเอี้ยงแล้วนั้นวันนี้ก็ได้มีการออกบอกมาอย่างเป็นทางการในเชียนเกมหลังจากที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่างลงอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่รัฐมนตรีช่วยแรงงานนฤมลพินโยสินวัฒน์แล้วก็โดนตะเพิดไปธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรนายนิพนธ์บุญญามณีลาออกไปแล้วส่วนนางกนกวรรณวิลาวัลย์ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีตำแหน่งอื่นอีกหรือเปล่านี่ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ไม่อยู่คนหนึ่งเว้ยมันหายไปเลยจากหน้าจอเรดาร์ถามใครจ้า พรรคสุเทพนะครับโดยไม่รู้ตอนนี้นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์นั้นเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยอเนกเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยสบายดีหรือเปล่าข่าวเงียบเงียบหายไปเลยก็ไม่รู้ไอ้แหลงผือนะครับท่านผู้ชมเป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมหรือเปล่านะต้องจับตาโดยอันนี้โฆษกกลาโหมเผยประยุทธ์สั่งทุกเหล่าทัพเตรียมส่งทหารช่วยชาวบ้านรับมือฝนตกน้ำท่วมน้ำป่าทะลักทะล่วง ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการออกมาในฐานะที่ไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันศาลสั่งให้หยุดการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นตามหลักการเป็นรัฐมนตรีก็น่าจะหยุดไปด้วยอะไรประมาณนี้แต่วิษณุเครืองามก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นแค่รัฐมนตรีนั้นดำรงต่อเนื่องได้เลย20 ปีก็อยู่ได้นะครับท่านผู้ชมถามว่าจะอยู่ได้อย่างไรตาจ้าอยู่ได้นะครับถ้าเกิดยังไม่รีบด่วนตายไปเสียก่อนนั้นก็น่าจะอยู่หรือจะไม่อยู่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมมันอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยถามใครอีกแล้วโดยอมรัตน์โชติประมิตรกุลครับท่านผู้ยื่นดอกไม้จันทร์อังคารพุธนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพฤหัสศุกร์เสาร์นั้นไปให้พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยตอนที่มันเข้ามาอยู่ในสภาแล้วมันยังไงแล้วก็ได้มีการยื่นกระจกให้นะครับหลังจากที่ประยุทธ์บอกว่าที่บ้านตัวเองนั้นมีกระจกหรือว่าไม่มีวะแต่ว่าไม่ค่อยส่องกระจกอะไรเท่าไหร่หรือว่ากระจกที่มันส่องนั้นเป็นกระจกบ้านที่แบบมองเห็นแต่ตัวเองในด้านที่ดีๆนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นแบบนั้นเว้ยเฮ้ยโดยอมรัตน์ก็ถามกลางสภาเนี่ยสวลอดช่องทั้งหลายใช้หนี้บุญคุณคสช.ครบหรือยังจี้ปิดสวิตช์ตัวเองเพื่อประชาชนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากสสอมรัตน์โชติประมิตรกุลครับท่านได้ถามไปพวกสวทั้งหลายใช้หนี้บุญคุณคสช.ซึ่งตอนนั้นประกอบด้วยประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์ต่างๆนานาในการแต่งตั้งขึ้นมานะครับท่านผู้ชมใช้หมดหรือยังอะไรประมาณนี้จี้ปิดสวิตช์ตัวเองโดยอันนี้ฟันธงนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องถึงหมอลักษณ์เลยอันนี้หมอนัทครับท่านแต่ว่าไอ้หมอนัทที่ว่านี่ไม่ใช่ยานัทนะครับท่านผู้ชมไม่มีทางเป็นไปได้หรอกครับเพราะว่าอะไรโอ้โหเพราะว่ามันต้องใช้ไอ้นี้เขาหนานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโฟมล้างหน้าที่ผมใช้มันไม่หนานะครับท่านไม่เชื่อดูได้นะเนี่ยสิวฝ้าไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมถามมีแต่อะไรบอกไม่รู้มีเหมือนอะไรมีแต่อะไรเหมือนกันนั่นก็ไม่แน่ใจโดยชาวบ้านชาวช่องก็บอกว่าทำไมน้องนัดดูดีอย่างนี้ป้าผัวลุงวิ่งมาเลยบอกดูดีเหรอโอ้ยแบบนี้ไม่ดูดีกว่าไอ้แล้วก็งงเว้ยป้าผัวลุงมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้มีอะไรครับท่านเลดบีครับผ่านมันไปก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจดจ้องอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวโดยพลเอกประวิตรนั้นที่ปรึกษานี่วางเกมได้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมโดยได้บอกว่าจะ ลงตรวจเช็คพื้นที่น้ำท่วมทุกวันจันทร์ในเวลาราชการแล้วมันยังไงส่งผลให้ประยุทธ์นั้นอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดสมมติตัวเองอยากจะไปลงแบบนั้นด้วยนั้นไปตรวจพื้นที่ตรงนู้นไปตรวจพื้นที่ตรงนี้นั้นก็อาจจะทับรอยเท้าของพลเอกประวิตรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันอังคารนั้นก็หมดสิทธิ์เพราะมีการประชุมครม.ครับท่านก็เป็นการออกมาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงกองเชียร์กองอวยก็มาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นคือใครนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านผู้ซึ่งมีความสงสัยอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยสงสัยทุกเรื่องกันเลยทีเดียวโดยนายเสรีวงษ์มณฑาอดีตนักวิชาการตลาดไม่รู้ว่าตลาดสว่างหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย40 กว่าปีมาแล้วหลุดจากสงครามเย็นหรือเปล่าไม่มีนะเสรีอบรมสส บอกว่าประยุทธ์ผู้ถูกร้องไม่ใช่ผู้ถูกฟ้องเหมือนนายนิพนธ์บุญญามณีก็เป็นการออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบอกคนที่เป็นสสมีหน้าที่นิติบัญญัติไม่รู้กฎหมายว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้ถูกร้องไม่ใช่ผู้ถูกฟ้องเหมือนรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ลาออกไปเมื่อวานนี้แล้วก็สังคมก็จี้นะเว้ยให้ประยุทธ์นั้นดูนายนิพนธ์เป็นตัวอย่างนะเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นแบบนู้นเห็นไหมเนี่ยเขาลาออกสปิริตแบบนี้ถึงจะลาออกช้าไปหน่อยนั้นก็ดูดีนะท่านผู้ชมแต่เสรีมันไม่ยอมเว้ยเฮ้ยโดยมีคนสงสัยการตีความมาตราใดของรัฐธรรมนูญก็จะมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้คนเป็นสสมีหน้าที่อย่างงู้นอย่างนี้เป็นสสออกกฎหมายเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องกล่าวหาให้ลาออกเหมือนรัฐมนตรีช่วยมหาไทยที่ถูกฟ้องทำเป็นอ้างสปิริตไม่รู้กฎหมายจริงๆแล้วมึงรู้จริงเหรอไอ้เสรีไม่ใช่โอ้ยโทษยังไม่มีหรือว่ารู้จริงแต่จงใจบิดเบือนเพื่อจะเอานายกรัฐมนตรีออกให้ได้สงสัยว่าเจ้าของข้อเป็นคนสั่งให้เห่าโอ้ยไม่รู้ว่าใครนะเนี่ยเฮ้ยเสรีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไอ้เสรีมันบอกออกมาแบบนี้ชั่ว ช่างทำตัวเป็นสุอะไรสักอย่างหนึ่งในคอกที่พร้อมจะ ตามนายสั่งกันจังไม่มีศักดิ์ศรีอะไรกันแล้วโอ้เรียนมาก็สูงโอ้นักวิชาการตลาด40 ปีเกี่ยวเปล่าวะด็อกเตอร์ไม่รู้เหมือนกันอายุก็ไม่น้อยแล้วโอ้แก่นะครับท่านผู้ชมใครกันวะเนี่ยไม่รู้อีกแล้วทำไมถึงยอมเสียศักดิ์ศรี ไอ้ความแสดงความไม่ค่อยฉลาดอะไรแบบนี้น่าสมไว้นั้นจริงๆน่ารังจริงๆนะคนแบบนี้โอ้โหไม่สงสารพ่อแม่หรือลูกในครอบครัวบ้างเหรอที่ทำตัวแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแน่เสรีไปถามคนในบ้านดูนะเว้ยเฮ้ยอาจจะได้คำตอบหรือจะไม่ได้คำตอบนั้น let it be ข้ามผ่านมันไปทำไมชีวิตก็ต้องมาอ่านข่าวแบบนี้ด้วยวะเนี่ยโอ้ยเสนียดติดปากติดกระเดือกติดฟันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องมีงานเข้าแล้วถามงานอะไรอีกจ้าไปซื้อไอ้นี่แล้วนะครับท่านผู้ชมลิตาลีนหมดผมไม่ยอมแล้วรอบนี้ต้องไปซื้อให้ได้เอามากลั้วคอเวลาอ่านข่าวเสร็จครับท่าน เสนียดมันจะได้ไม่ติดเหงือกติดกระเดือกติดฟันนะครับท่านผู้ชมด้านของคุณนกสินใจเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ตอนนี้ top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนจัดการแสดงละครอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยในกองละครสรุปโดนโควิดง่าไปทั้งกองเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเป็นอย่างไรก็ได้ทำการออกมาเปิดใจต่างๆนานานั่นเนี่ยเหตุผลที่ต้องหยุดงานไปอย่างงู้นเหตุผลที่ต้องหยุดงานไปปี2ปีอย่างนี้เพราะเรื่องโควิดบรรดาสลิ่มลอดช่องก็แห่ให้กำลังใจไม่หยุดยั้งแล้วน้องหนูเป็นอย่างไรบ้างก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้ลงสสให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยถามมันจะรู้ดำรู้แดงได้อย่างไรจะได้รู้ว่ามีคนเลือกมากหรือเลือกน้อยนะครับท่านผู้ชมเพราะนกสินใจนี้มีบทบาทอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวในการที่ออกมาสนับสนุนนายสกลทีพัทยกุลในการลงเลือกผู้ว่ากทมนะเนี่ยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรก็ได้คะแนนเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม 200,000 กว่าคะแนนนะเนี่ยแล้วชัชชาติเป็นอย่างไรโอ้ล่อไป1,380,000นะครับท่านผู้ชมตีว่า 1.4 ล้านครับท่านก็สรุปคือนกสินใจนี้ไม่รู้เป็นอย่างไรแต่ว่านายสุเทพนั้นเงียบหายไปเลยนะครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เอาละเว้ยคอหวยรีบเลย ส่องทะเบียนรถนายกต้อมลงพื้นที่กระบี่โอ้อย่าไปอ่านเลยครับท่านข่าวนี้สงสัยออกไปแล้วอ๋อโอ้วันนี้วัน6 กันยาแล้วครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือส่วนตอนนี้โซเชียลแชร์ว่อนเว้ยเฮ้ยหลังจากที่มีกระแสบอกว่าประยุทธ์ออกไปมีชัยออกมาทำอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่อ่านวันนี้น่าจะได้รู้โดยความเห็นมีชัยแชร์ว่อนโซเชียลปมนับวาระประยุทธ์8 ปีนายกนะครับท่านผู้ชมความเห็นร้อนๆของมีชัยฤชุพันธ์ครับท่านปมวาระ8 ปีเริ่มนับปี60เอาละเว้ยตอนนี้โดยถ้าเกิดเริ่มนับปี60นั้นมันก็อยู่ได้อีก2 ปีนะครับท่านผู้ชมถึงปี68หรือถ้าเกิดสมมุติไม่เป็นแบบนั้นอันนี้เราอย่าไปทำนายนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่ทำนายมึงจะธรรมะใช่ไหมบอกไม่ใช่ต้องรอให้ศาลออกมาก่อนครับท่านไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาคาราคาซังได้นะครับท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นสถานการณ์บ้านเมืองจะสงบเป็นพิเศษหรือจะไม่พิเศษนั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยเพราะว่าหลังจากประวิตรขึ้นมาแล้วเนี่ยก็หาเรื่องต่อว่านั้นยากเหลือเกินถามคุณสนับสนุนเขาแล้วใช่ไหมบอกไม่ใช่แต่ว่ามันดูดีกว่าประยุทธ์มากนะครับท่านผู้ชมให้เราก็อยากจะไปอ้อนวอนโบ้เสกสกลถามอ้อนวอนอะไรถอนคำสาบานอีกแล้วเหรอบอกไม่ใช่บอกให้ไปดูหัวใจพลเอกประยุทธ์ดวงน้อยๆไปด้วยนะเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านด้านเอปรินาก็ยังไม่ปรากฏนะครับท่านผู้ชมข่าวว่าจะเป็นอย่างไรด้านนุหฤทัยก็หายหัวไปเลยเว้ยเฮ้ยก็ ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากอุหฤทัยเจอทัวร์ลงเมื่อช่วงนาตาปีโดยบอกให้สามม็อบราษฎรอะไรนี้ไปอยู่เกาะก็โดนคุณณวัฒน์อิสระไกรศิลป์ครับท่านฟาดไม่หยุดยั้งบอกให้ไปอยู่เกาะเสียเองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงคชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวมองว่าลงก็หายไปเว้ยเฮ้ยช่วงนี้แต่เมื่อวานออกมานะออกมาทำอะไรหาเป็นสตใช่ไหมถามสตคืออะไรก่อน10 ตีไม่ใช่ครับท่านเป็นสอบตกนะครับท่านผู้ชมไม่มีคนเลือกก็ได้ออกมาขยายความไทยภักดีพรุ่งนี้รวยคืออะไรไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขียนยาวเป็นเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมวันพรุ่งไทยภักดีพรุ่งนี้รวยแต่ว่าวันนี้ผมยังจนอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมและบรรดาท่านใดสงสัยเอาลูกหยีมาวางไว้ทำไมเอามาวางไว้ขายนะครับท่านผู้ชมโดยในวันพรุ่งนี้นั้นน่าจะเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับในการเข้าใส่ถุงนี้ก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะมีคนสั่งซื้อหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวปักลิงก์ไลน์ไว้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม